สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มากินข้าวกับ Wanida กันนะคะ มีข้าวนะคะ แล้วก็พริกนะคะพริกลอยน้ำปลานะคะ เป็นพริกป่นเนาะนะคะ นี่นะคะ จัดเตรียมก่อนเนาะอุปกรณ์ <laughs> อันนี้ก็เป็นผักนึ่งนะคะ ผักนึ่งนะคะ นี่นะคะ Wanida นึ่งกับฟอยล์นะคะ นี่เป็นผักนึ่งนะคะ ก็มีผักกาดขาวนะคะ แล้วก็พริกนะคะ นี่นะคะ พริกนะคะ แล้วก็ยอดพริกนะคะ ยอดพริกที่ Wanida ปลูกไว้ในบ้านนะคะ แล้วมันยังมียอดอยู่แต่ไม่มีเม็ดนะคะ Wanida ก็เลยเอายอดมาหมกนะคะ เอ้ยมานึ่งนะคะ พูดผิดเนาะ มามาจ้า น้ำลายไหลเลยนะคะ มามามา ผักนึ่งผักนึ่งนะคะ นี่ มาเลยมาเลยนะคะ น้ำพริกนะคะ นี่ เอายอดพริกเลยนะคะ นี่ แล้วก็น้ำพริกนะคะ ดูน้ำพริก Wanida นะคะ ดูน้ำพริกนะคะนี่ กินง่ายๆนะคะ Wanida นะคะ ไม่ต้องกินมากมายเนาะกินยากนะคะ กินง่าย <laughs> อร่อยนะคะ มาจ้าเพื่อนๆนะคะ มากินกันนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ มีผักนึ่งกับน้ำพริกแค่อย่างนี้นะคะ ผักนึ่งก็เป็นพวกพริกพวกผักกาดขาวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำพริกนะ แบบนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ อยู่ต่างแดนเนาะ Wanida จะกินง่าย ๆนะคะ กินไม่ยากเลยนะคะ Wanida กินคนเดียวนะคะ ลูกสาวก็ไม่อยู่นะคะ ลูกฝรั่งกับสามีเขาก็กินขนมปังกันเนาะ Wanida ก็เลยกินน้ำพริกผักนึ่งนี่แหละเนาะอร่อย กินคนเดียวนะคะ ผักอร่อยมากเลย นึ่งแล้วมันจะเละๆหน่อยเนาะมันจะอร่อย ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ